หากคุณกำลังเบื่อหน่ายกับการเล่นเกมสายฟรีที่ไม่เทพสักที วันนี้ผมจะแนะนำร้านที่จะทำให้คุณนั้นกลายเป็นเทพทรูในราคาประหยัด ร้าน JB Easy Shop ร้านบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass ที่ราคาย่อมเยาเย้ายวนใจ ที่จะทำให้คุณนั้นกลายเป็นเทพทรูแบบง่ายสุดๆ และยังมีบริการกด game pass และผลไม้ map ต่างๆ อีกมากมาย คิดจะเทพทรูคิดถึงเพจ JB Easy Shop เอโยสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการหายใจทางตูดทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Pet Simulator X กันอีกแล้วท่านผู้ชมฮะกลับกันมาอีกครั้งสำหรับเจ้า map นี้นะครับ เรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยอัปเดตทีๆแล้วก็มีอะไรให้ผมนั้นได้ทำหลายอย่างมากๆในอัปเดตครั้งนี้ และแน่นอนท่านผู้ชมฮะว่าในคลิปนี้เราจะมาเปิดหาเจ้าไททันยักษ์กันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าไททันยักษ์สายฟรีเนี่ยมันออกยากมากๆจริงๆท่านผู้ชมฮะและก็แน่นอนครับว่าตอนนี้เนี่ยสายฟรีนะครับไม่สามารถที่จะเปิดหาเจ้าไททันยักษ์ได้แล้วนะครับเนื่องจากเวลานะได้หมดลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะ จริงๆเนี่ยผู้พัฒนาเกมนะครับเขาใจดีมากเลยนะ ให้เวลาเปิดถึง 2 วัน ตอนแรกเนี่ยเขาให้แค่ 24 ชั่วโมงครับในการเปิดหาเจ้าตัวไททันแต่ดูเหมือนว่า 24 ชั่วโมงนั้นจะไม่มีใครได้ไททันสายฟรีเลย ผู้พัฒนา map ก็เลยทำการเพิ่มเวลาขึ้นมาอีก 24 ชั่วโมงครับกลายเป็น 48 ชั่วโมงในการตามหาเจ้าไททันยักษ์ไททันจาก dark web ก็แน่นอนท่านผู้ชมฮะว่าผมก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่ผมได้มานะครับท่านผู้ชมก็เรียกได้ว่าบุญบารมีผมนั้นนำพาให้เจอแต่สิ่งดีๆครับ อันดับแรกเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าผมมีตัวสีทองอยู่ตรงนี้ ใช่แล้วท่านผู้ชมฮะผมได้ Huge Jolly Penguin แบบ golden มา 1 ตัว และที่มากไปกว่านั้นก็คือ ผมได้ Huge Mythical แบบ rainbow ใช่แล้วท่านผู้ชมฮะผมได้ฮิวไม่พอท่านผู้ชมฮะผมยังได้แบบระดับ rainbow อีกต่างหาก นี่คือโชคหล่นทับมาก ๆ เลย แต่ก่อนอื่นขอล็อกไปก่อน ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าจะได้นะครับ แต่มันได้มาแบบฟลุกๆ ยังไงก็ไม่รู้นะ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าในคลิปนี้ผมจะมาเปิดหาเจ้าไททันยักษ์ตามที่challenge ไว้เนาะทั้งหมด 20 ฟอง เป็นมูลค่า 6,400 Robux ถูกไหม เจ้า Exclusive Titan นะครับ มีโอกาสออกอยู่ที่ 0.05%ซึ่งก็แน่นอนครับว่า EP ก่อนหน้านี้เนี่ยผมลงไปใช่ไหมท่านผู้ชมบอกว่า เออพี่ครับ 20 ฟองเนี่ยพี่เปิดไม่ได้หรอกนะ 20 ฟองเนี่ยมันน้อยเกินไป โอ้พี่ครับ 20 ฟองผมว่ามันน้อยเกินไปหรือเปล่าสุลต่านแบบพี่เนี่ยต้องเยอะกว่านั้น มันแพงนะ เพราะฉะนั้นฮะผมก็จะเปิดเท่านี้นะครับ 20 ฟองเนี่ยมันน้อยท่านผู้ชมฮะ แต่ผมบอกหน่อยครับ ถ้าเกิดผมเปิด 200 ฟองแล้วผมไม่ได้เนี่ย ผมจะรู้สึกยังไง เพราะฉะนั้น 20 ฟองถ้าเกิดผมเปิดไม่ได้เนี่ยผมก็ I don't care นะครับ แต่ถ้าเกิดผมเปิดได้ก็ถือว่าบุญบารมีผมนะฮะได้จบลงในปีนี้แล้ว <laughs> แล้วก็รอปีหน้านะครับสะสมดวงใหม่ เอาล่ะท่านผู้ชมฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราจะซื้อมาก่อนเลยฮะ 3,200 Robux ครับ 10 ฟองแรก กดกันสดๆ ตรงนี้เลย และก็แน่นอนครับว่าถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะเติม Robux ราคาถูกนะครับ ก็นี่เลยฮะเพจ JBEzShop ครับเขามีบริการเติม Robux ราคาถูกแถมยังส่งไวทันใจอย่างแน่นอน ทุกครั้งที่เติมเนี่ยแถมพรีเมียมทุกแพ็คนะจ๊ะ มาท่านผู้ชม 10 ฟองแรกเข้ากระเป๋าผมมาแล้วฮะ ซึ่งก็ต้องบอกอีกครั้งนะครับว่าผมโชคดีมากที่ได้ huge แบบ rainbow มา เพราะฉะนั้นฮะเราจะเอาเจ้าตัว huge rainbow ตัวนี้นะครับเป็นตัวนำโชคท่านผู้ชม คือถ้าเกิดผมโชคดีเนี่ยผมจะเปิดทีเดียวแล้วก็ได้ huge TITANIC เลย มาดูกันว่าผมจะได้ huge TITANIC จาก dark web หรือเปล่านะ ถ้าเกิดผมเปิด1ฟองนี้แล้วผมได้เลย ผมจะทำอะไรดี ผมจะแบบคงไม่แจกนะครับ คงไม่แจก <laughs> มา1ฟองแรกดูซิว่าผมจะได้อะไร ว้าว โอ้ my god huge present chest mimic เหรอ โอ้ มันคือฮิวกล่องของขวัญนะผู้ชมฮะ ขอดูหน้าตาหน่อย เฮ้ย น่ารัก เดี๋ยว <laughs> มาถึงก็เปิดได้ฮิวเลยเหรอ เอาละผมล็อกไว้ก่อน แสดงว่า huge rainbow ผมเนี่ย เป็นตัวนำโชคของแท้นะผู้ชมฮะ เอาละเปิดอีกหนึ่งฟองครับ ได้อะไร ได้แมวอะไรอ่ะ ได้แมวแบบปกติท่านผู้ชมฮะ โอกาสออกน่าจะ 65% ผมจะเปิดทีละฟองไปก่อนท่านผู้ชมฮะ แมวตัวเดิม ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ที่เปิดกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเปิดทีละ3ฟอง8ฟองไง ถ้าเกิดแบบเปิดทีเดียว3ฟอง8ฟองเนี่ย แน่นอนครับว่าดวงหายหมดนะแต่เดี๋ยวก่อนผมลืมเปิด booster หรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจว่า booster มันช่วยกับเจ้าไข่ Exclusive หรือเปล่านะ แต่ว่า booster ผมก็มีอยู่ เราจะไปที่ The Void ครับ เพื่อเปิด booster แบบเต็มพิกัดฮะ แต่ถือว่าผมโชคดีแล้วนะครับที่ได้ฮิวมา1ตัวเลยนะ ก็ไม่รู้ว่ามันมีราคาเท่าไหร่แล้วก็หายากหรือไม่ เอ๊ะแต่จะว่าไปว่าหายากหรือไม่ก็เปิดดูเลยแล้วกัน มันออกมาแล้วเดี๋ยวนะ มันออกมาโอ้ มันไม่บอกฮะว่าออกมาทั้งหมดกี่ตัวแล้ว แสดงว่าก็น่าจะออกมาเยอะพอสมควรแล้วแหละ อ่ะ เปิดต่อเปิดต่อ ฟองนี่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะ โอ้ ได้แบบตัวเล็กครับ ไม่ได้ตัวแบบเป็นฮิวคือถ้าเกิดในคลิปนี้ผมเปิด 20 ฟองแล้วได้ฮิว2ตัวเนี่ยผมว่าคุ้มที่สุดแบบหาคำตอบอื่นไม่ได้เลย ผมว่าคุ้มมากๆแล้ว ซึ่งเจ้าตัว TITANIC นะครับ ถ้าเกิดได้เนี่ยก็จะถือว่านั่นแหละครับ ของขวัญ Merry Christmas ให้ผมเลย มา เดี๋ยวมาดูกันว่าซานต้าอยากจะมอบของขวัญ Merry Christmas ให้กับผมหรือเปล่านะครับ ในปีนี้ผมก็ทำความดีสะสมมาเยอะมาก มาต้องออกมาแล้วแหละ ต้องออกมา <laughs> แมวแบบรัวๆเลยอะผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าพวกแมวพวกนี้มีราคาเท่าไหร่บ้าง ซึ่งก็แน่นอนท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวผมจะเปิดแล้วก็ถ้าเกิดได้มาเยอะเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปขายแบบถูกๆใน Trading Plaza เช่นเคย เพราะว่าถ้าเกิดเก็บไว้ก็คงจะไม่มีมูลค่าอะไร และก็ได้อีกแล้วฮะ 65% มันออกง่ายเหลือเกินนะ 65% เนี่ย แล้วก็นี่ฮะท่านผู้ชมฟองสุดท้ายและท้ายสุดเรียบร้อยท่านผู้ชม <laughs> รู้สึกเกลือนิดนึงแต่โอเคแหละท่านผู้ชมฮะ20 ฟองเราได้ฮิวมา 1 ตัว ผมว่าคุ้มนะ เอาละเราเหลืออีก 10 ตัวสุดท้ายท่านผู้ชม มาผมจะซื้ออีก 10 ตัวสุดท้ายนะครับ ราคา 3,200 Robux แต่ว่าในคลิปที่แล้วเนี่ย ในคลิปเปิดไข่เนี่ย ผมเปิดได้เจ้าตัว Huge Elf Dog เลยนะ โอกาสออกแค่ 1% เอง เอ๊ะแต่ว่านี่มัน <laughs> 0.05% เลยนะ BennySz โอเค แต่ก็ไม่น่ายากเกินเอื้อมครับ มาอีก 10 ฟองครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมน่าจะโชคดีแค่ไหน แต่ถ้าเกิดจะเปิดธรรมดาเนี่ยมันก็แลดูจะธรรมดาไปครับ เพราะฉะนั้นเราต้องขอพร เราจะขอพรกับใครดี เราขอพรในห้องนี้แล้วกันนะ ผมมาอยู่ที่เตาผิงตรงนี้แล้วกันนะผู้ชมฮะ เตาผิงอุ่นๆนะครับ บรรยากาศกำลังดี เปิดไข่ชิวๆไททันออกมา แล้วก็ลองเปิด 3 ฟองดีไหมอ่ะ3ฟองเลยแล้วกัน มา ไม่ได้ท่านผู้ชม <laughs> มันแอบ spoil อ่ะ เอาละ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 เราจะไม่แอบ spoil ครับ ถ้าเกิดเราแอบ spoil เนี่ย เราจะไม่เห็นว่าเราได้อะไรไง เพราะฉะนั้นก็ใช้สัตว์เลี้ยงให้เต็มที่เลย แล้วก็เปิดทีละหนึ่งนะ มาอามิตาพูด <laughs> ไม่เป็นไรครับ จิตปล่อยวาง จิตปล่อยวาง อย่าไปคาดหวังครับ ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังท่านผู้ชมฮะในคลิปนี้ผมไม่ได้ต้องการเจ้าไททันอะไรเลยนะครับ ผมไม่ได้ต้องการเลยนะนี่ครับ นี่คือสิ่งที่ผมต้องการท่านผู้ชมฮะและมันก็ออกมารัวมากๆเลย เป็นไง ตอนนี้เหลือ 4 ฟองสุดท้าย 4 ฟองสุดท้ายนะครับ จะไม่มีไททันออกมา ใช่ครับท่านผู้ชมจะไม่มีไททันออกมานะครับ3ฟองสุดท้าย ผมจะเปิดทีละฟองเหมือนเดิมนะครับเพื่อความลุ้นเนาะก็แน่นอนครับว่าจะไม่มีไททันออกมาท่านผู้ชม ใช่แล้วครับ กล่องออกมาอีกตามเคย เหลืออีก 2 ฟองครับ นี่ฟองที่ 2 มา จิตปล่อยวาง โอ้โห จิตปล่อยวาง เอาล่ะ ถ้าเกิดมันเป็นหนังม้วนเก่านะครับ ในคลิปที่แล้วที่ผมเปิดได้เจ้า Huge Elf Dog นี้มาเนี่ย ผมเปิดฟองสุดท้ายท่านผู้ชมฮะ แล้วถ้าเกิดในคลิปนี้ ผมเปิดเจ้าไข่ Exclusive อันนี้ฟองสุดท้ายเจ้าไททันก็ต้องออกมา <laughs> มา เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกหรือเปล่า Very good ไม่ออกเลยท่านผู้ชมฮะ เฮ้ยแต่ถามว่า 20 ฟองเปิดได้เจ้ากล่องของขวัญนี่มา ท่านผู้ชมคิดว่าคุ้มไหมสำหรับผมผมว่า 20 ฟองนะครับ 6,400 Robux ได้อันนี้มาก็โอเคอยู่นะ ปกติเนี่ยผมเปิดเป็นหมื่นเลยนะครับ บางทีก็ไม่ได้นะ แต่อันนี้เปิด 6,000 Robux ได้มาฟองแรกเลย ถือว่าโชคดีมากๆ ไป เดี๋ยวผมจะไป Trading Plaza ครับ เพื่อมอบสัตว์เลี้ยงถูกๆให้กับนายทุนนะฮะ นายทุนจีนทั้งหลาย เดี๋ยวเตรียมมาซื้อของถูกๆจากผมได้เลย ในคลิปที่แล้วนะครับ มีน้องๆบอกว่าผมขายถูกเกินไป ก็อาจจะจริงท่านผู้ชมฮะ แต่ถ้าเกิดผมขายแพงเนี่ยมันก็จะขายไม่ออกถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปสำรวจตลาดก่อนนะครับว่าราคาเจ้าแมวสีเขียวตัวนั้นเนี่ยมันราคาเท่าไหร่บ้าง ในเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ค่อยมีคนรวยเลยนะ ผมจะเริ่มจาก เท่าไหร่ดีอะ 500 ล้านเป็นไง 500 ล้านเนี่ยผมว่ากำลังดีนะสำหรับเจ้าตัวไหนดี อ่ะกล่องของขวัญครับอ่ะลองดูท่านผู้ชมฮะเผื่อมันจะขายได้ไง มีใครสนใจไหมอ่ะแค่ 500 โอ้โห500 ล้านก็มีคนซื้ออย่างนั้นเหรอ เอาละได้เวลาปั๊มเพชร <laughs> แน่นอนครับว่าผมอาจจะขายถูกเกินไป แต่นี่คือราคาที่ผมนั้นพอใจท่านผู้ชมฮะ คือผมอยากรู้นะครับว่า Huge Miss Call เนี่ยมันราคาเท่าไหร่แบบ rainbow เลยนะ โอ้ขายออกอีกแล้วเฮ้ยร่ำรวยเงินทอง ผมจะทำการลองขายเจ้าแมวสีเขียวตัวนี้ดูนะครับ เจ้าแมวสีเขียวน่าจะราคาถูกกว่าถูกไหม เพราะว่าโอกาสออกมันง่ายกว่าเจ้ากล่องของขวัญ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีราคาที่ถูกกว่า ผมว่า 400 ล้านเนี่ยกำลังเป็นราคาที่โอเคสำหรับผมนะ มาลองดูก่อน 400 ล้านมีคนซื้อไหม ว้าว400 ล้านก็ยังมีคนซื้อเหรอ และเป็นคนเดิมนะฮะท่านผู้ชมฮะ <laughs> เป็นคนไทยนะด้วย โอเค นายเป็นนายทุนมาจากไหนไม่รู้ฮะ แต่สิ่งที่ผมรู้คือผมจะขายให้กับคนนี้แบบรัวๆ เอาล่ะผมลองเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับเผื่อจะขายดีขึ้นกว่าเดิมดูซิว่าจะมีคนตกหลุมพรางผมไหมหนึ่งตัวเท่านั้นฮะสำหรับเจ้าแมวสีเขียว โอ้เดี๋ยวเขาขาย 1.6 billion เหรอ แล้วผมขาย <laughs> เดี๋ยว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 นั่นคือมูลค่าจริงๆของมันเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว 1.6 billion เลยเหรอ อ่ะลองอีกรอบหนึ่งนะ ผมขายสัก 700 ล้านไหม700 ล้านจะมีคนซื้อหรือเปล่า อ่ะ 600 ล้านก็ได้ มา <laughs> เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้เขาขาย 1.6 billion เลยนะครับ 1,600 ล้าน แต่ของผมเนี่ย 600 ล้านก็ขายออก แมวสีเขียวจาก Dark Web 800 ล้านผมว่าก็มีคนซื้อท่านผู้ชมฮะ เพราะว่ามันครึ่งหนึ่งของ 1.6 billion เพราะฉะนั้นน่าจะต้องขายออกครับ มา แต่ผมว่า 800 ล้านเนี่ยมันจะผิดคอนเซปต์แล้วนะท่านผู้ชมฮะ มันจะแบบว่าไม่ได้ขายถูกให้กับนายทุนจีนไง ผมจะกลับสู่คอนเซปต์เดิมนะ ตะกี้นี้เราขายไป 600 ล้านใช่ไหมมา 600 ล้าน again โอ้เขาต่อเหลือ 550 ล้านเหรอ ได้ครับได้ไม่มีปัญหา <laughs> 550 ก็เอาฮะ ลดไปแค่ 50 ล้านเอง เพราะฉะนั้นก็ 550 ล้านมา โอเค และฉันมีอีกหลายตัวเลย <laughs> สนใจไหม เดี๋ยวนะเขามีเงินเยอะแค่ไหนอะผมอยากรู้เขามี 6 billion เขาจะเอา 6 billion มาซื้อสัตว์เลี้ยงทั้งหมดในร้านผมหรือเปล่า และดูเหมือนจะใช่ท่านผู้ชมฮะผมขายแบบรัวๆเลยแล้วกันนะฮะ 550 ล้าน ถ้าเกิดผมขายหมดนี่ก็ถือว่าผมเป็นสุลต่านแล้วนะ มันอาจจะไม่คุ้มนะท่านผู้ชมฮะ แต่ผมเชื่อว่ามันคุ้มนะ เพราะว่ามันไม่ต้องเสียเวลานั่งรอไง เราแบบมาขายแบบถูกๆเลย แต่ผมอยากจะรู้ว่าไอราคา Huge Rainbow ตัวเนี้ยมาราคาเท่าไหร่อ่ะท่านผู้ชมคนไหนรู้บ้าง รบกวนคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้หน่อยว่า Huge Rainbow ตัวนี้มีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ และก็เหมือนเดิมครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับอย่าลืมที่จะกดกระดิ่ง เพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.